เห็นป่ะเนี่ยพี่ปันเข้าแล้วพ่อพอดีถ่ายแล้วครับพี่ปันบอกสวัสดีครับวันนี้ตอนนี้เรากําลังจะไปเที่ยวที่ไหนเที่ยวทางฟูนเที่ยวทางฟูนเที่ยวทางฟูนอยู่ดังฮารูปสี่แปดเก้าสวัสดีครับตอนนี้ผมชื่อพี่ปันครับสวัสดีครับผมชื่อน้องปุณครับ สวัดีตรงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับเอพี่ปันข้าขขมีเ่เขามอะไรนี่พี่ปันสวัสดีแล้วสวัสดีครับไปหวาดีจ้าฮ่าสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบายบาไปไม่ปุ้ยบ๊ายบายไม่ปุ้ยไม่ปุ้ยนอนหลับ เราหน้าจะไปไหนเราจะไตัวไหนนะสรหน้ามดครับเราาหน้าจะฟปตัวไหนไปพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ครับผมโอ้กันกระรเห็นว่าหน,นังหันลงใช่ไหมนั่นไงเสี้อขาวเห็นไหมพี่ขาวเลยพีุ่ณอ้พี่ปันเห็นไหมรับ đây nào luôn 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 ơi luôn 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 luôn